สวัสดีครับทุกคน ช่อง Arty Florida แล้วก็ช่อง Arty Universe วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคมตอนบ่าย 33 ตอนนี้บ่าย 33 ข้างนอกฝนจะตกนิดหนึ่ง ตอนนี้กำลังจะเดิน ไม่ใช่เดินสิขับรถ เพราะฝนตกไม่อยากเดินไปเหนื่อย เดินมาทั้งวันแล้วกำลังจะไปฉีด ไปขอฉีดไฟเซอร์ที่ CVS จะไปโดยแบบว่าไม่ได้ make appointment คืออยากรู้ไงว่า คนธรรมดาเดินเข้าไปฉีดเนี่ย เขาจะพูดว่าอะไรบ้าง เขาจะให้เราฉีดไหม โอเคไป รถเรา CVS อยู่ไม่ไกลครับ CVS ก็คือแบบว่าที่เมืองไทยก็เป็นแบบร้านขายยาวัตสันอะไรอย่างเงี้ย มีที่นี่จะให้ฉีดแบบว่าเป็นมี CVS Walgreens Publix แบบนี้ ปกติเขาจะไลฟ์แต่ว่าเวลาเข้าไปใน CVS เนี่ย กลัวสัญญาณมันจะไม่ชัดไง ก็เลยอัดวิดีโอไว้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปไลฟ์รีวิว ค่อยไปไลฟ์รีวิวการฉีดที่ห้องไปครับผม CVS กันไปฉีดโควิดวัคซีน เมื่อเช้าใครได้ดูไลฟ์อาร์ตี้แล้วเนี่ยเขาเดินเข้าไปแล้วตอนเช้า แล้วก็ไปถามเขาว่า ฉันจะฉีดวัคซีนทำยังไง นางบอกว่าไฟเซอร์โอเคเขาถามว่าที่นี่มีไฟเซอร์โอเคสำหรับเธอไหมฉันบอก yes, that's what I want Pfizer, thank you so much เลย Pfizer เขาบอกว่า Pfizer โอเคไหม โอเคสิ มันมากกว่าโอเคอีก รู้สึกแบบว่าตื้นตันใจก็ปนแบบว่าเศร้านิดหนึ่งนะ ที่พนักงานพูดว่าเงี้ยไฟเซอร์โอเคไหม โอเคครับ โอเค นี่ตรงนี้นะฮะ ว่าข้างนอกฝนตกแป๊บหนึ่งนะที่ปัดก่อน โอเค จะรีบฉีดเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน เพราะมันต้องเว้น 21 วัน ต้องไปฉีด จริงๆแล้วเขาฉีด จริงแล้วเขาฉีดJohnson and Johnson ไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคม แต่ก็ต้องไป boost หน่อย boost ได้ เพราะว่าสายพันธุ์เดลต้าตอนนี้มันอยู่ที่เท็กซัสแล้ว แล้วที่เมืองไทยตอนนี้ที่เป็นเยอะก็คือสายพันธุ์เดลต้าใช่ไหมที่คนติดกันอยู่เยอะเนี่ยไป ก็จะเอาแค่บัตรประชาชนไป อย่างเดียว ปึ้ง เอาแค่บัตรประชาชนไปอย่างเดียว เมื่อเช้าคุยไว้แล้ว เดี๋ยวเราจอดแถวนี้ข้างๆเลยเนี่ยจะดูว่าแบบว่ามีที่จอดไหมเอาตรงนี้เลยใกล้ๆเลยนี่หน้า CVS เลย นี่คือ CVS Pharmacy นะครับผม เดี๋ยวหาที่จอดแป๊บหนึ่งตรงนี้เลยหาใกล้ๆเลยครับ นี่เห็นไหม นี่เขาเรียกว่า CVS ที่นี่ก็คล้ายๆร้านสะดวกซื้อมีทุกอย่างแชมพู ยาสระผมอะไรต่างๆ มีหมด นี่นะครับผมไป เรียบร้อยจบ ที่จอดได้แล้ว ตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นเลยฮะ อยากทำมันเสร็จๆไปซะ จะได้บอกว่าจบๆจะดูดีว่าฟรีไหมเสียตังค์ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมเราไปดูกันว่ามันเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหม ไปครับโอ้ยฝนจะตกถือเคมาไม้ก็เขียวปัดเลย โอเค รองเท้าแตะสุดฤทธิ์ โอเค พายุจะเข้านะครับ ล็อกรถก่อน นี่นะ CVS Pharmacy มันจะมี CVS ที่ Publix ก็มี แต่ว่าเมื่อเช้าเรามาถามที่ CVS ก็เดี๋ยวตีล็อกรถก่อนเพื่อ make sure นี่ โอเค ไปไปครับผม ต้องรีบทำมันเสร็จๆนี่ อันนี้คือ CVS นะครับผม เดี๋ยวเรารอเจ้าหน้าที่ก่อน รอเขาก่อนนะครับผมรอกันแป๊บนึงรอเจ้าหน้าที่ เขาก็จะมีฟอร์มให้กรอกนะครับว่าเราแพ้อะไรไหมง่ายนิดเดียวเองประมาณ5-6ข้อเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ย Are you sick today ก็ no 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 ไปจบนี่ก็ no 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 ไปจบนะครับ ตอนนี้ก็มันอาทิตย์ก็มานั่งรอตรงนี้ คุณหมอรอมาก คุณหมอบอกว่าให้มานั่งรอตรงนี้ เราก็ให้ชีสมาอ่านอะไรก็ไม่รู้ไฟเซอร์ อันนี้ ก็ง่ายๆครับผมเดินเข้ามาเลยตรง drop off แล้วก็เอา ID ให้เขา แล้วเขาก็ให้เรากรอกว่าเราแพ้ยาอะไรไหมประมาณ 8 ข้อ แล้วก็ตอบ no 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 ไปจบอะครับผม อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือที่ที่ไว้ให้นั่งรอ ฉีดวัคซีนแล้วจบแล้วครับผม เดี๋ยวรอคุณหมอสุดหล่อนะครับว่าเขาจะ เดี๋ยวรอคุณหมอสุดหล่อ เขาจะมาฉีดวัคซีนให้เรา อยากโดนเข็มจังเลยตรงนี้มีอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ มีแอลกอฮอล์เช็ดเข็มเดี๋ยวคุณหมอใส่ถุงมือมาฉีดวัคซีนให้เรา เรามาดูกันว่าในชีสมีอะไรบ้าง เห็นไหมนะ นี่ ตึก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  Pfizer What is COVID-19 What is the Pfizer COVID-19 อะไรพวกนี้เขาจะไม่ให้เราอ่าน ไม่มีอะไรครับผม แค่นี้เองจบ ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เขาบอกว่าให้เราอยู่อีกประมาณ 15 นาที เพื่อดูว่าเราจะช็อก เราจะชักไหม เรียบร้อยฮะ เร็วมากฟึดเดียวไม่มีอะไรเลย ง่ายๆเลย ชิวๆเลยแป๊บเดียวครับเสร็จแล้วนะฮะ นี่นะครับผม CVS ที่ CVS ที่นี่ง่ายมากนิดเดียวเองครับ ไม่มีอะไร เขาก็ให้เราพักอยู่ที่นี่ก่อน 15 นาทีระหว่างที่เรานั่งรอนะครับผมเราก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจไปก่อนนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศการนั่งรออาการของวัคซีนนะครับผม ข้างๆนี่ก็เป็นแบบพวกร้านขายยา มียาต่างๆนะครับผม คนก็มารอซื้อนู่นนั่นนี่นะครับบรรยากาศดีดีเธอ ง่ายๆเลยจบแล้ววันที่ 27 ใช่ไหมครับ ก็นับไปอีก 21 วันเดี๋ยวขอนับก่อนนะ นับไป 21 วันใช่ไหม เขาบอกให้ก็ถือใบนี้เข้าไปที่ CVS แล้วก็ฉีดได้เลย 21 วัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 พอดีเลยก็มาวันพุธดีกว่า เพราะเราหยุดพุธก็ 18 สิงหา 18 สิงหาคือโดสที่ 2 18 สิงหาโดสที่ 2 พอดีเลยครับผม ก็ง่ายๆจบแล้ว ไม่ได้เสียตังค์สักบาทหนึ่ง ไม่ได้เสียเงินสักบาทหนึ่งเลย สักสลึงเดียว เดินเข้าไปบอกว่าฉันจะมาฉีดวัคซีนจบปุ๊บ เอา ID มา นี่ไปฉีดจบ ง่ายง่ายนิดเดียวครับ ง่ายนิดเดียวเราก็ให้ใบอะไรมาอ่านก็ไม่รู้ ไปเราก็ขับรถกลับบ้าน กันดีกว่านะครับผม อาร์ตี้ต้องฉีดไฟเซอร์ครับผม เพราะว่าถ้าเราเดินทางไปต่างประเทศ เราก็จะต้องจำเป็นที่ต้องมีไฟเซอร์ เพราะว่าไฟเซอร์มันจะช่วยกันเดลต้าได้เราคิดว่า ใช่ไหม ก็รอโดส2เบามาก ไม่หนักเลยเป็น volume ที่นิดเดียวเองอยู่ในเข็มบุ๊กเข้าไป เป็น volume ที่เบามาก light ๆเบาๆ soft ๆไม่มีอะไรครับผม จบแล้วป่ะ ดีใจมากเลย เขาบอกว่าให้เรานั่งรออยู่ประมาณ 15 นาที ใช่ไหมเขาให้เรานั่งรออยู่ประมาณ 15 นาทีเพื่อดูอาการของเราว่าเราเป็นยังไงฉันบอกฉันโอเคค่ะ รุ่นนี้แล้วไม่ตาย <laughs> strong จบแล้วง่ายๆครับผม อันนี้คือ การฉีดวัคซีนที่สหรัฐอเมริกา อาร์ตี้อยู่ที่ฟลอริดา อาร์ตี้อยู่ที่ฟลอริดาครับ ง่ายๆครับไม่ว่าขอให้อยู่ที่เนี่ยเขาไม่ดูอะไรมาก มี ID มีพาสปอร์ต เดินเข้าไปฉีดได้เลยจบ ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเสียเงินซื้อ ไปเสียเงินทำไม ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เข้าใจนะแบบว่า ถ้าฉันอยู่เมืองไทยฉันก็ต้องเป็นแบบ